วันที่22พฤศจิกาย,ยนพุทธศักราช2 5ง7เป็นวันที่สองที่ข้าพเจ้านายฤทธิเดชสบายจิตขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปะระปะิตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารยิยบูชาแดกูอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและลึกได้มีสมาธิอดจอในอคัคระพระยัญชนะ ในบทสวดย่างต่อหน้าเพื่อเธอสมันตาตักวาเยสุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัทรธร,รม,มังมุนิราขัสสะสุนันตุสักโคโมขะทางสักเคกามีจรูเปศีคะเลคาละตะเล จันตาลิเควิมาเนทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนะ,ะนักะหะเนเคหวะวัตถุมัิเนเคเตหมาจัรยันตุเทวาชรลทะระวิสเมยะขะคันทพะนาคาติตันตาสันติเกยังมุนิ วะระจันางสาวท่าโอเมสุนันตูธรรมสวนรกาโรยามมัทันตาธรรมสวนรกาโรยามมัทันตาธรรมสวนรกาโรยามมัทันตานามุรัสสะวัจุอันตรหัตตุสัมมาสัมพุทธัสสะนามุรัสสะปัจจุบัตัวอรหัตตุสัมมาสัมพุทธัสสะนามุรัสสะปัจจุบัตัวอรหัตตุสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสละนังกชามิธรรมังสรนังกชามิตั้งคังสระนังกชามิทุติยมปีพุทธังสระนังกชามิทุติยมปีสังคังสละนังกชามิทุติยมปีสังคังสรนังกชามิตัดติยมปีพุทธังสละนังกชามิตัดติยมปีธรรมังสรนังกชามิตัดติยมปีสังคังสระนังกชามิ นัตถิเมสรนางอัญญพุตโธเมสรณงวลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณะนางอัญญธรรมโมเมสรณงวลังเอเตนะสัจจวัฒเชนะโสติเมอโหตุสัพพทานัตถ un ิเมสรณนางอัญญสังโฆเมสรณงวลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เอวามสุตังเอวังสมยังพระควาสกเกสุวิหาระติกปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเคนะสัตทิงปัญจมาเตหิพิคุสเตหิสัพเพเหวะอระหันเตหิทัสทัสสหิจะโรกทาตุหิเทวตา เจภัยนะสันนิปาติตาโหติพระวันพระวันตังทัสสนายะภิกขุสังขจังอัทโขจตันนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตเอตทะโหสิปยังโขกรควาสเกสุวิหารติอปิระวัตถุกสมิง มหาวะนิมหาตาพิคุสังเคนะสัทิงปัญจะมีมัตเตหิพิคุสเตหิสเพหิวะอรหันเตหิทัศหิจโรกทาตุหิเทวตาเยภัยนะสันนิปัตะตาหุนติพัควันตังทัศนายะยะพิคุสังขจจะยันห นูนะมายมปิเยนะพะควาตเตนะอุปสังกเมยามะอุปสังกะมิตตวาพะควะตัวสันติเกปัจเจกขถาพาเสยามารีอัทโคตาเทวาตาเสยยะทาปิณนะมะพัลวาปุริโสสัมมิต ิตังวาหาหังปัสสาวเลยยัยะปัสสาลิตังวาหาหังสัมมิเชยยเอวะเมวะสุทธาวาเสสเทเวสุอันตรายตาภควาโตสุระโตปาตุระหังสุ โตาเทวตาพัะวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏังสังเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระคราะหโตสันติเกอิมังคามังอภาสีิมหาสัมะโยปะวะัตนสมิงเทวกายา สมาคตาอาคตัมหิมังธะมะสัมยังทักขิตาเยวะอปลาชิตะสังคันติอาฏฐโขปะอปลาเทวตาเข้าอันตูสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตตะละพิขโบสมารถหังสูงตังอัตโนอุโฉกะระกังสุ สารทิวเนตานิฆเนตวาอินทะริยานิรักขันติปันธิตาติอ,ทอัทโขอปาราเทวตาภักขวะโตสันติเกออิมังตาทั้งอภาสสิเจตวาชีลังเจตวาปะรีคังอิทะคีลังโอหัตจ,จั มะเนชาเตาจรันติสุทธาวิมาลาจัตุมะตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโขอปราเทวตาปักวะโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสยังเกจิทุกทังสรารนังกตาเสมะเตฆะมิสันติอปายะภูมิปาหายะมนย์สัง เทหังเทวกายังปริอุรเรสันติเตอทอัคโหพักวะเอพิขูอมันเตสิเยภัยเยนะพิฆเ,เวทสัสสุโลกธาตุสุเทวตาันนิปะดิตาหนติตาถาคดังดังทัศนยะ พิกุสังคัตเจจะเย,ย,เยปิเตพิกขเวอเหสุงอตีตะมัทฐานังอรหันโตสมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิมควันตานังเอตตาปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเนสุงเสยทาปิไมฮังเอตะระหิเยปิเตพิกขเวพระวิสันติอนาคตะ มัทธานังอระหันงโตสมาสัมพุธทธาเตสัมปิทพระวันตานังเอตประมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยะทาปิไมหังเอตาระหิอจิคิสานิพิกเวเทวกายานังนามานิกิ ตังิสสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทสิสสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนานะถะสาธุก,กรรังมมณะสิกโรถาพาพิสสามิติเอวัมภะอัม,มเตติโขเตพิคูภะวะโตปัจจโสสูงพะควาเอตะขะอจจะ สิโรกะมะุสสัตสมิยัตถุมมะรรมมาตะัะสิตาเยนสิตาคิรีพพะลังปะอิตัตตาสมาอิตาปุถุสีหาวะสันลีนาโลมะังละสาภิสัมพันโนโอทามะโอทา,ามะนะสาสุทธาวิปัสสัน นัมัะนาวิราพิญโยปัญจเตสตเตยตัตวตวะนเนกปิละวัฏเวตะโตอามันตะยิสัทธาสาวเกศาสนิละเตเทวากายาอภิกัญญาเตวิธานาคะพิฆะโวเตจะัตตปัก,กมัะกะลุงสัตวาพุทธสักษาส,าสานานเตสามปา รักุญญานัอมนสลาทันังอบเปเกสะตมทคุมสหัส,สังอทะสัตตลิงสัตตัเอเกสหัส,สานันอมนุสานมัทสอปเกนัตมัทคุทิสาสัพพาภูยาอหุงตันจัพัง อภิยญายะวะัคตะวาจะคุาาคม,มาตะโตอมันติสัตถาสารเกสาระเนสละเตเท,ทวะกายาอภิกัญญาอะกันตาเตวิชานาทะพิขโวเยวหังหิตตะหิสามิขิรังหิตะนนปุพะโส ตักสหัสสาหัดยำขาอายะขาพัมมากับอิระวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนักวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกามังพิกุนังสมิติวันังทสหัสสเหมะวตายักขานานัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยายัสสิโนโมทะมานาอภิการังพิขุนัง สมิติงว่านังอิเจเตอิเจเตสุระลักษโสระสะสะหัสสายักขานานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยักสาวสิโนโมทามานาอภิกามาพิขูนังสมิติงว่านังเวสารเวสารมิตาปัญจสตายักขานานัตตะวันนิ อิทธิมันโตชุติมันโตว,วันวันโตญาัจจสีโนโมทัศมานาอภิกมัมภิขุนังสมิติวันังภูมิโรลาชักขิโกเวปุนัสสะอิเวสนังไยโยนังสัตตะหสะสัหสัตตะสะหัหสังทักขานัง ปยิรุปาสติกุมพิโรปาชะคดิโกโซโปาคาสะสวิติงวานังปุริมันจะตทิสังราชาทะตะรัตโทปาสาสติคันทพานังอธิปติมหาราชายะสัศสีโสุตตะอาปิตัสภะวอินทะมัฒนามามะทั ะราอิต,ติมันโตชติมันโตวันนะวันโตยะสัตสีโนโมทมานาอภิกามังภิกขุนังสะมิถิงว่นนางทักขินันจะทิสังราชาวิรุญโยโรตัปะสาสติกุมพันทานังอาทิปติมหาราชายสัตสีโสปปุตตาอิ ตัสสะภะโวอ,อินทะนามะมะทัพาราอิติมันโตวุตติมันโตว,ว,นวันะวันโตยสัตสีโนโมทะนักมานาอภิการมังภิกุนังสมิติวะนังตัฉิมัชฌาทิสราชาวิรูปรขปูปาสาสตินาคนังอาิปติมหาราชายะสติโสปัต,ตาปิตัสสะภะโวอินทะนามะมะทัพ พัะราอิทิมันโตพุทิมันโตว,วันนะว,วันโตแลกสัตสิโนโมทะมานาอภิกามะปิคุลังสมิติวกนังนอุตตะ